100 คนดูค่ะ
นี่มึงแหละมันไอ้ท่าน73มึงแหละ เจ็ดแม่เดี๋ยวเจ๊พอว่ากูเจอ เดี๋ยวเจ๊พอกูเจอละ
ส่งไม่ได้ โอ้เนี่ยมันส่งไม่ได้ แต่ขี้คานลงเลยเลยทุกคนมันขี้เกียจลงไลฟ์อ่ะ ส่งไม่ได้อีกละ มันโดนระงับใช่ค่ะมันโดนระงับ มันส่งไม่ได้อะทุกคนมันขึ้นคำร้องไม่ได้รับอนุมัติอะมันต้องลงแล้วขึ้นใหม่อะ มันต้องลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ ส่งไม่ได้ เดี๋ยวลงไลฟ์ขึ้นใหม่ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะมันมีแค่สมควรที่ระงับเพราะมันเวลาเราไปทอดนั้นมันก็หักจะเราอ่ะ ต้องรอเวลาถึงเวลาแล้วค่ะแต่มันไม่อนุมัติคำร้อง หน้าตอกมาก
เกิดว่าคุณพี่อยากเปย์นะคะตอนนี้เดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้เลยค่ะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวลงไลน์แล้วขึ้นใหม่ปุ๊บคุณพี่พญานาหมื่น อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
สมทบทุนอัญลักษณ์ไหมคือเพราะว่าหมูไม่
ต้องใจเดินนั่งหมู
เดี๋ยวเราที่ลงโลกกันแล้ว ไอ้เด็กคนบ้านเรา ไปเยอะคนด้อยอยู่ริมลุงเวลาพูดไม่ผมมันเตะไม่รู้ว่าเจอหรือไม่รู้
ใครตัว
ผมมาแล้วโอเคค่ะโอเคโอเคโอเค อ่ะคุณพี่พญานาหมื่นอยู่ไหนคะ หนูมาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า ชายเบลมาแล้วจ้าโอ้สวัสดี404คนดูนะคะสวัสดีค่ะ คนเลยขึ้นเร็วแป๊บเดียวนี่600แล้วแป๊บเดียวเลย นี่เห็นไหมซึ่งมันคำรองเราแล้ว โอเกลียดมากเลย
สนใจเปลี่ยนเสื้อป่ะ
ไม่เกี่ยวกันใส่เสื้อปกติกับมันจริงเตือนไม่รู้มันเป็นปื้อ คนเล่มากจัง เปิด18อย่างเปิดแล้วนะนี่ก็เปิด18แล้วนะ
จบตาตัวยิ่งมือตา
ตบปากตัวเองเราดิ ทำไมตบไม่ลงเล่นมือคุย
เปิดเร็วแต่ว่ามันก็ยังขึ้นแจ้งเตือนนะมันโดน ไล่
แค่ก่อนเลย
ไปค่ะ ไม่ไล่ไปค่ะไม่บินแค่เตือน
กินยา
ไม่มันขึ้นงด
ไขเส้นเออมันมียาไขเส้นไหม
อยู่ข้างหลัง
มีนี่
มันขึ้นดังงับของควันมันไม่ได้ขึ้น
นี่ไม่รู้
อย่างอื่นนะ
เนอะ เดี๋ยวค่อยเจ็บนี่ เรื่อง โอ้กูเยอะ
อันนี้ก็ไปดูไอ้ที่วันนั้น
ไม่ถ่ายยาเรื่องก็ไม่ได้ นี่ตรงนี้แข้งอยู่เลย
ค่อยแล้วนี่เละไปชักไปนี่
ฮะ
ดอกกระเจียวเข็งใช่ไหมวะ หายกูที่ค่ายแต่ละคน
เด็ก
อีก9 นาทีอีก9 นาทีส่งได้ไม่ส่วนมามันไม่อนุมัติคำร้องให้นะ สิ่งนี้ เขาเลยอะไรกันครับห้องนี้เขาเลยนมกันคะคุณพีชัดไหมคะ
มีคนหนึ่งไอ้เล็กเกี่ยวเนี่ย
นี่ยันไม่คำร้องไม่ได้รับการอนุมัติ
เคยอะ
เปิดเลข
เมื่อนั้นเนี่ยตั้งแต่ว่าชาวยันว่ากำมัน
คุณพี่จะ
กูถึงมือแต่ว่าเมื่อ
ให้ปะล่ะ ก็ยังส่งไม่ได้คุณพี่พญานาหมื่นขา
ไม่เป็น มันหนุ่ยมันหนุ่ยหนุ่ยนางจงหนุ่ยนางจงใช่ไหม
เมื่อกี้
หนุ่ยนางจงแต่ว่า หนุ่ยแต่ว่าเมื่อหนุ่ยอยู่ไรกูมันหนุ่ยนางจงว่าไอเนี่ยมันได้เจ็ดไอเนี่ยมันได้ข้าวมาแล้วแต่นี่มันไม่
เหรอคะชุดเหรอ
หนุ่ยเจอช่อง7 80 บาทบนลานครับ40 บาทหนุ่ยได้มา1,000ตอนนี้หนุ่ยนางแทงมาได้แน่หนุ่ยนางเล่หนุ่ยนางเล่ว่างนี่ผัวว่างคือนางเล่มาได้แน่นั่นน่ะวันนั้นที่กูได้ช่อง9เลยตอนนี้ได้ช่อง7
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ป้ากันไป
อันพนันได้แล้วอันดังเคร่งอัน
ใจอุ้ง
เดี๋ยวมันกี่บาทอะ
99มากไม่รู้
ซึ่งเราสามารถเลยได้เลยหรือว่ากี่วันเราเลยได้อะ
แต่ที่มันนั่ง
แต่มันต้อง
ถ้ามันนั่งที่วันนี้มันต่ำไปแต่ไม่ได้กูบอกว่าเจ็ดไหมมันได้เดือนละ50,000
ไอ้นู่มันต้องตามกำหนดลักของมันต้อง300ขั้นต่ำต่อต้นได้ แต่ของฉันเกินทุกรบ
นั่นน่ะตอนที่มึงเห็นมาตอนที่ว่ากูขึ้นไล่ในเฟซบ่อยๆ จนว่าตอนเนี้ยเฟซควรโต้บล็อกก็คือว่าทำครีเอเตอร์ไม่ได้
ช่างกบเพชรบุรี
มึงแล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
กวนลงรถ กูลงคลิปตอนนั้นใช่ไหม นี่คนมาแล่คลิปกวนช่องเมื่อว่าเลย
ไหนคะคุณพี่พญานาหมื่น
ตึงอะ
เข้ามา
ตึงวันนี้พูดที่กูลงรถที่กูได้ให้
เร็ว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  เร็ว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 
คนมาไล่500กว่าคนเลย
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณหมูเด้งค่ะ
แต่มันทำเคเตอร์ไม่ได้กูเอา
เดี๋ยวจะมักเว็บไหมจ๊ะช่วยอะไรตัง
สมัครเฟซไหมมันไม่ได้แบบนั้นคนมาเล่มกาเมื่อกับเฟซเขาก็คือ
ขอบคุณหมูเด้งนะคะขอบคุณหมูเด้งค่
เดี๋ยว
เฟซเขา
ะ
ตั้งกี่วันเนาะโถคุยปลดนั้นนะ
คน โอ้ยไม่เป็นปีแล้วนี่ยังไม่ปลด
ทุกคนคอมเมนต์พูดคุยส่งของขวัญกันได้นะ
ซึ่งไอ้เฟซที่ว่าเฟซสำรองอะลูกเพจชื่อนี้ได้ยินแล้วอ่อน
ขอจอขอใจ มึงดูเพื่อวายานะไอ้บาดลวก
อ๋อ
จิตแม่ กูมัน
ที่เพื่อนจะเก็บกัน ใส่เว้นกันดู ว่าเว้นดีเก้ได้ใส่เว้น
800ว่าลำเน้นเนี่ยแป๊บเดียวนี่
เอาเหยียดแม่นั่นรุ่นลาว
น่ารักครับ
นั่นรุ่นดิ
ดุจังไม่ทุกคนถ้ามาคอมเมนต์ดีๆเราก็คุยดีนะแต่ถ้ามาคอมเมนต์แบบ
ส้นตีน
เออใช่ถ้ามาคอมเมนต์แบบส้นตีนก็ได้แบบส้นตีนกลับไป
ถ้าเกิดมันเป็นแบบส้นตีนเราก็จะให้หลังตีนกลับไป
ขอบคุณใจส้มนะคะขอบคุณค่ะ เย่เมทั้งวันใช่ถ้ามาเม่นดีก็เราก็คุยดีค่ะแต่ถ้ามาเม่นคาดอุ่นก็ทูด้าค่ะ
เป็นเมสตอรี่กูมีคนเข้ามาเลยกันไหม น่าวะสงสัยเรื่องตัวเจ้าอัน
ไม่บอกเลยจังหวัดไหนสุราษฎร์ค่ะ
โมโนน
เนี่ยมันของขวัญนี่มันระงับอะไรนะหน้ามัน
เรากูกล้าบ้านเลยแม่ถ้ากูเป็นเด็กนี่ตรงไหนนะกล้าบ้านเลย ไม่ต้องเร่งเลยกัน
ไม่ต้องเร่งเลยมาและเทะหน้าทักทีนี่
เร็วค่อยเรา
เมียเกาเปียนั่น
เร็วน้องเลยที่
แล้วมึงเลื่อนไปเลยในคอมเมนต์นั้น ถ้าพบและเทะหน้าทักทีนี่ยันหน้าทักทีหนึ่งแต่วันแล้วก็คือถ้ามันถามมาเรื่องไรบอกเออร้อยกูนี่
ร้อย
ใส่กูละบอกมึงก็ บอกเนี่ยกูวันเนี้ยกูมาพบมึงแล้วเพราะฉะนั้นมึงก็ปะดีเหมือนในแชท
อะไรแล้ว ไอ้เราข้าวราดดู นะ ข้าวราดไว้หรอ
ข้าวสารมันซอง อุ้ยสาวตายน่ารักข่าวมากครับ FC ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ตกตุนนานนี่ ว้ายกูบอกอันถึงนั้นไม่ได้เลยนี่ แข้งเลยบิดแข้งูเลยดู
930คนด สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ930คนดูสวัสดีจ้า จะนอนแล้วเหรอ 941 คนดู
ซึ่งมันหยกนี้ เมื่อก็เอาน้ำแข็งไปตั้งไว้ปลายเต๊ะนะ เหรอ มันจอดมันจอด
934 คนดู สวัสดีค่ะ สุราษฎร์ธานีเมืองน่าอยู่ใช่ค่ะ ทุกคนจะ 1,000 คนอีกละ
ก็มันก็มันเคยได้กับผิวกันหรอก
ค่อยอ่ะ
อีนี่แหละผิวกันโอ้มัน
เจอหรอ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เป๊ะได้กูมารู้จัก
น่ารักขอบคุณนะคะ นอนละฝันดี รีบไปไหนเอ่ย
ไปแล้ว ทำโออาโออา
คำร้องไม่ได้รับการอนุมัติ สวัสดี 1,000 คนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 1,000 คนจ้า
อารมณ์ไม่ดี นอนไป
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้ยตรงนี้กับนี่อารมณ์เสียดีนะ บงบน ช่วงแต่คืนละ คืนลาคืนนี้
คนใต้สวยมาก ขอบคุณค่ะ
ฮะ
น่ารักมากค่ะ
นอนแล้ว นอนไปนอน เอาลึกแน่ง เดียวลึก
ไม่กับมันแล้ว แม่บอก
ไอ้เด้บานี่มาคอมเมนต์ฉันว่าคนอะไรขนาดปากห้อยยังน่ารัก แล้วปากกูห้อยตรงนอกนี่ นี่ถ้ากับสนี่ถ้ากูปากห้อยแล้วคนอื่น
คือกูแม่รู้เหรอเจ็ดแม่
เขาไม่ปริ้นหรอกขนาดนี้ก้อย
บูละสิ กี่โมงแล้ว
แกตี 9:30เนี่ย
โอ้ตีช่อง
ก็พิมพ์แบบนี้แหละจะไม่ให้เขาด่าได้ไงใช่ค่ะถ้ามาคอมเมนต์ดีเราก็คุยดีนะคะแต่ถ้ามาคอมเมนต์แบบเหี้ยๆคอมเมนต์แบบอุบาทก็โดนด่าค่ะ
ช่องตีจ้ามาแล้ว เออชาววันพุธเงียบแต่ว่าลาดวันพุธเงียบนะ มีรู้ไหม
สบายดีนะคะพี่สบายดีค่ะถ้ามาคอมเมนต์แบบขาดหุ้นก็ถูกด่าเหมือนกันค่ะ อย่ามาบาดลวกตรงนี้นะคะแบบบาดลวกตรงอื่นค่ะ
โอ้ มันอยู่รถถึงนู้น
คนขอใจจะ10,000แล้วทุกคนขอใจหน่อยเร็ว กินกาแฟยังไม่กินค่ะ ลาบเละฮึมันลาบเละทูอัน ขาดอุ่นคือไร เออขาดอุ่นภาษากลางแปลว่า
ปีการรุ่นมาจากการไว้
ยาวอ่อน
ปัญญาอ่อนนะเออไอปัญญาอ่อน ด่าไปพี่ปูคนได้ไหมคะเรื่องใช่จริงๆถ้าคนได้มาคอมเมนต์ดีนี่เราก็คุยดีถูกไหมอยู่ดีๆเราติไปด่า